ช่องอะไรครับ
ช่อง CHUTiNAN channel ค่ะ ไปติดตามได้นะคะพี่ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHUTiNAN channel นะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาทำ vlog นะคะทุกคน จะไปตามล่าหาทุเรียนนะคะ แล้วก็จะไปกดเงิน YouTube ด้วยค่ะ เงินเข้าแล้ว เย้ หลังจากที่ช้ามาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ทุกคนเงินก็เข้าแล้วนะคะ ตามไปด้วยกันเลยจ้า
ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวพี่จะแวะไปซื้อของกินของใช้นะคะ ที่โลตัสก่อนนะคะ พวกอาหารสดนะคะ หลังจากที่ซื้อของที่โลตัสเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปตามล่าหาทุเรียนกันต่อจ้า
ถึงแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปกดตังค์แล้วก็ไปซื้อของนะคะ ไปซื้อกับข้าวนะคะ พวกหมูพวกไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ตอนนี้ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันจ้า
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ได้ของกินประจำสัปดาห์มาแล้วนะคะทุกคน ได้กล้วยแขกมาด้วยนะคะ หมดไปประมาณพันกว่าบาทนะคะทุกคน
มาถึงร้านทุเรียนกันแล้วจ้า ร้านนี้ทุเรียนค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน เราก็เลยเลือกที่จะซื้อร้านนี้นะคะ โลละร้อยหกสิบนะคะทุกคน
ช่อง chutinan channel ค่ะ ไปติดตามได้นะคะพี่ค่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาแกะทุเรียนกัน อุ้ยนี่นะคะ ทุเรียนของเรานะคะ ซื้อมา สี่โลกว่านะคะ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะทุกคน โลละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ที่อื่นโลละเท่าไหร่กันแล้วนะคะ ที่ศรีสะเกษนะคะ โลละหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ นี่เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้แกะดูเนื้อนะคะ เนี่ยค่ะเนื้อก็สุกพอดีกินนะคะ จริงๆก็จะเอากรอบนอกนุ่มในนะคะ แต่ว่าไม่มีนะคะ เปลือกก็แอบหนาอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันค่ะ มาดูเนื้อกันนะคะ เนื้อนี่สุกพร้อมทานเลยนะคะทุกคน แต่เปลือกก็แอบหนาอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะนี่นะคะ ทางร้านเขากรีดมาให้แล้วนะคะ เราก็ต้องเอามีดมาเลาะอีกรอบนึงนะคะทุกคน เพราะว่ามันยังไม่ออกดีนะคะทุกคนตอนอยู่เกาหลีเนาะ ทุเรียนปอกง่ายมากเลยเนาะ พอมาไทยทำไมทุเรียนปอกยากจังเลย แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ทั้งหมดหกพูนะคะทุกคน ตกพูละร้อยกว่าบาทเนาะ แต่ก็พูใหญ่นะคะ เนื้อสุกกำลังกินเลยนะคะ ไม่สุกมาก ไม่แข็งมากนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อืม เปลือกเขาหนานะคะทุกคน เอาจริงเปลือกหนาจริง รอบนี้ซื้อโดนเปลือกหนานะคะ แต่ก็โอเค พูสวยอยู่นะคะ อืม นี่ค่ะทุกคน พูใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินด้วยกันนะคะ แกะออกมาเลย มากินพูนี้นะคะทุกคน พูเมื่อกี้นะคะ มันสุกเกินนะคะ พี่ไม่ค่อยชอบนะคะ กินฝั่งนี้ก่อนนะคะ อืม นะคะ ดูเนื้อเขา อร่อย อืม นี่ค่ะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ อืม อร่อย นี่นะคะทุกคน อืม อืม สุกพอดีกินนะคะทุกคน นี่ค่ะ อืม บอกคำเดียวว่าฟินค่ะ อืม เดี๋ยวเราจะชิมพูนี้พูหนึ่งนะคะทุกคน อืม อันนี้ จริงๆแล้วพี่ชอบแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ แต่ทางร้านไม่มีนะ นี่นะคะทุกคน อืม <laughs> นี่นะคะทุกคน ก็จะฉีกเนื้อเขาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อืม อร่อยค่ะ อุ้ย อืม อร่อยมากค่ะทุกคน แต่ว่า กินทุเรียนนะคะ กินให้พอดีนะคะทุกคน กินเยอะไปจะเป็นร้อนในนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง CHUTiNAN channel ด้วยนะคะ จริงๆแล้วคลิปยังไม่จบเท่านี้นะคะ กล้องตัดไปก่อนนะคะทุกคน ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย